สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ อ่า วิธีโกงเงินนะครับ วิธีโกงเงินในเกม เกม เกม ในเกมนั่นแหละครับ เกมอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่เกมออนไลน์ แต่ว่าค่ายของเกม Loft กับค่าย Glu ไม่สามารถ Hack ได้นะครับ เพราะว่าระบบของเขาดีจริงๆนะครับ แล้วก็พวกเกมในไลน์นะครับ ค่าย Glu ก็คือค่ายที่แบบ จี แอล ยู นะครับ อ่า ก็เราจะมาเริ่มการ Hack กันเลยนะครับ อย่างแรกคุณต้องมีโปรแกรมเกมแฮกเกอร์นะครับ แล้วผมหาก่อน อ่า หาเจอแล้ว เมื่อคุณเปิดมันขึ้นมา ตัวนี้เน้นเลยนะครับ ต้อง root ก่อนนะครับ วิธี root เดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้านะครับ นี่นะครับ คุณก็พับลงไป เราให้เปิดเกมที่คุณต้องการครับ ผมจะเอาเกมเมฮิมนะครับ รอสักครู่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ผมขอปิดเสียงนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งโหลดมาใหม่นะครับ โหย อย่าค้างสิ ค้างนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีค้างบ้างนะ อาจมีค้างบ้าง โอ้โห ค้างใหญ่เลยเนี่ย อ่า มาแล้ว Rocket Jump ขอปิดเสียงแล้วกันนะครับ จะเอาแต่เสียงปืนนะครับ จะไม่เอาเสียงเพลง ก็ปิดให้หมดเลยดีกว่านะครับ เราจะได้ ไม่เป็นภาระของอะไรนะ อ่า แล้วก็จะ ตั้งค่าภาพเป็น โลนะครับ เพื่อความไหลลื่นนะครับ แล้วก็ ตอนแรกก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนครับ เล่นไปก่อน ตอนแรก ตอนนี้มีเงินอยู่ศูนย์บาทนะครับ ก็เล่นเอาเงินก่อน นะครับ อ่า ภาพก็ ก็โลนะ ก็โล ก็ควรจะรู้โล You must go to the topic อะไรเนี่ย Stop the dogs of war หยุดนะไอหมาน้อยสงครามนี้นะฮะ และ อะไรเดีย the army of ninja อะไรให้เราไปฆ่านินจาเยสเลอร์ มิสเตอร์อะไรสักอย่างนี้แหละครับ อ่า เขาให้ไปฆ่านินจานะครับ โอ้ and by the way คืออะไรวะ ครับ They have your girlfriend อ๋อ แฟน แฟนเรานะครับฮะอะไรไอ้นี่ก็ฮึไอ้นี่ก็ตกใจ เราก็ไม่สนใจอะไรครับ เราก็ไปกันเลยครับไอ้นี่แปลกมันเกาะไปอะดูคลาสสิก ง่ายสุดแล้วคลาสสิก mission one อะไรแป๊บเดียวก็ถึงโอ้นี่หาให้แตะเอานะครับ ก็ตุ้มตุ้มตุ้มชักกระสุนฮะตุ้ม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 เก็บเงินก่อนไงเก็บเงิน action ตุ้ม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 โหต้องหลบให้ทันนะตุ้ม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 คือการ hack นี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าถ้า hack แล้วใครใครที่เบื่อเกมง่ายๆก็อย่าไป hack นะครับ hack แล้วมันจะเบื่อเกมนะครับ เล่นไปแป๊บเดียวก็เบื่อ เฮ้ยอะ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 โอ้โห กดไม่ทัน อ๋อ ผมเพิ่งเคยเล่นไงเกมนี้ ผมไม่ไม่ผมไม่ค่อยได้เล่น โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่ทันโอ้โหสอดแล้วแต่กางเกงว่ะแล้วแต่กางเกงว่ะโอ้โห ห้ามยิง ห้ามยิง เป็นเพื่อน อ๋อ โดนชูดโดนชูดเอ้ย กดไม่ทันอีกแล้ว รู้อยู่ รู้อยู่ โอ้ยมาดิ มาดิ มาดิ เอ้ยเกือบนี่ก็ใช้ได้นะครับ เราก็จะรอแฮกปืนนะฮะ ไป ถึงขั้นเรานะฮะ โอ้โห กากมากเลย ผมไม่เคยเล่นนะ อ่า ก็ติ๊กติ๊กไปนะ นี่อ้าว กดผิด เดี๋ยวผมค่อยกดออกนะครับ โหลดอิงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ นี่ไง มันก็จะมีให้นะครับ ไปดูปืน ปืนก็มีให้ซื้อนะ ต้องเลเวลสิบเอ็ดมันก็จะมี อะไรเลเวลให้เลเวลอะไร นะ ก็จะมีนะ อ่าเดี๋ยวดูก่อนอะไรที่เราซื้อได้ต้องเล่นจนกว่าเราจะซื้อของได้นะคะ มันจะได้ลดได้ โอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้อาจยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้อาจยาวหน่อย อ่าเล่นเล่นไปก่อนฮะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว โอ้โหยิงผิด ชูเกิล อ่า อ่าเรียบร้อย แซ่แซ่หืมจะไม่ทัน โอ้ย อือหือยิงไปให้เรียบฮะ แรงแรงแรงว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 งจำเหรอ จำคืออะไร โอ้โหไม่ทันว่ะ นะฮะ game over โอเค มันก็สองร้อยเจ็ดนะฮะ สองร้อยเจ็ดก็เขียนไป นี่คือขั้นตอนอย่าลืมนะครับผมลืมไปเลย ให้คุณกดตรงนี้ ให้คุณปรับเป็น auto นะ คลิกเลย นี่เราเขียนสองศูนย์เจ็ด นี่เขาบอกให้เปลี่ยนนะฮะ เราก็ไปเล่นก่อนแล้วก็เล่นที่มันตายนะครับ อาจวิดีโออาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็เล่นให้มันตายนะ แค่เปลี่ยนค่าเงินนะเออ นินจา อือหือทำไมมัน เรียบร้อย อือหืออันนี้อยู่ใกล้มาก ยิงไปฮะ ยิงไป ยิงไป อือหือแทบไม่ทันเลยก็ไม่ทันหรอก อ่าก็ทำให้ตายเลยนะ ทำไงก็ได้ให้ตายอ่ะเออ อ่าตายแล้ว อาจมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะฮะ โอเค ก็มาที่ตรงนี้ สองหกแปดนะครับ สองหก แปด ค้นหา และเปลี่ยนเป็นค่าอะไรที่เราต้องการนะครับผมต้องการเก้าความสิบล้านอะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน modify ให้คุณกด modify นะฮะ แล้วคุณทำให้ค่าเงินมันเปลี่ยน retry กำลังโหลดอิงอยู่ ตืดึงตืดึงตืดึง ตืดึงตืดึงตืดึง ตืดึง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  โอเคครับ ค่าเงินก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้ตายเลย เมื่อไหร่จะตายเนี่ย อันนี้ก็ไม่ตายสักที อันนี้ก็ไม่ยิงสักทีโอ้ ไม่ต้องกลัวกระสุนมันฮะมันยิงไม่ตายอยู่แล้วกระสุน <coughs> โหลด เอาดิโหเกือบไปยิงละ เฮ้ย ให้มันยิงไปนะ โอ้โหนี่ไงตายละ อ่านี่ไงครับ เงินก็จะเพิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ทำการออกตัว เกมแฮกเกอร์ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์เกมแฮกเกอร์นะครับให้คุณไปหาเอาเองในโฟร์แชร์นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย